อ่าทุกคนเปิดกล้องครับ อ่าก่อนอื่นสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับอย่างเป็นทางการก่อนนะอย่างเป็นทางการก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะดูในแบบฝึกหัดนะฮะในแบบฝึกหัดครูบอกแล้วว่าในทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่แต่เป็นวิทยาศาสตร์แต่สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เก่งๆเนี่ยที่เขา ค้นคว้าหรือทดลองเนี่ยนักเรียนก็คือในเรื่อง เอ่อเขามีทักษะในเรื่องของการสังเกตนะ การตั้งสมมติฐาน การรวบรวมข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูล นะและการสืบค้นนะครับจนได้เป็นนะทฤษฎีใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เขาเรียกว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์หรือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ว่านักเรียนจะ สงสัยอะไรหรือทดสอบทำชิ้นงานอะไรเงี้ยอย่างนี้เราก็เรียกว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราในหน่วยที่สองนะในหน่วยที่สองนักเรียนเข้าไปดูในแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสามนะครับหน่วยที่สองหน้าที่ยี่สิบสามนะ เสร็จหรือยังครับ เสร็จหรือยัง หน้าที่ยี่สิบสาม
หน้าที่เท่าไหร่นะครู
เดี๋ยวตามแบบฝึกหัดให้เสร็จก่อนนะเพราะว่ามันเป็นเอ่อ
หน้าที่เท่าไหร่อ่ะ
หน้ายี่สิบสามครับนักเรียนหน้ายี่สิบสาม อ่า ไหนดูที่แบบฝึกหัดของตัวเองเสร็จหรือยัง
ยังครับ
ยังครับ
ยังครับเดี๋ยวจะ อ่า
ยังครับ
ครูเดี๋ยวหนูท
เห็นไหมใครไม่ได้ทำ เอิญเอ๋ยไม่ได้ทำใช่ไหม
เสร็จแล้วครูเสร็จ
นะ
โอเค
แล้ว
อ้าวถ้าใครยังไม่ทำ ถ้ามาโรงเรียนนะดีดหูสามทีเลยนะ อันนักเรียนดูในข้อที่สามอันนี้เป็นการบ้านเทนเสร็จหรือยัง ข้อที่สามเนี่ยในแบบฝึกหัดก่อนนะครับ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่ไปด้วย ในหนังสือเรียนอยู่หน้าที่เดี๋ยวครูบอกก่อน อยู่ที่หนังสือเรียนอยู่หน้าที่เท่าไหร่ เด็กๆอยู่ที่ การถ่ายทอดพลังงานนะนักเรียน รู้สึกจะอยู่ในหน้าที่โซ่อาหารนะ นะ หน้าที่สี่สิบหกมั้งใช่ไหมอยู่ที่หน้าที่สี่สิบหกป่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนะ เลยป่ะหน้าที่สี่สิบหกป่ะหนังสือเราอ่ะ เดี๋ยวครูขออนุญาตดูหนังสือแป๊บนึง อ่าในหนังสือของนักเรียนอยู่หน้าที่สามสิบแปด สามสิบเก้าครับในเรื่องของการถ่ายทอดพลังงานหรือโซ่อาหารนะฮะหน้าที่สามสิบแปด สามสิบเก้า นะครับอ้าว แล้วดูประกอบนะครับกับแบบฝึกหัดในหน้าที่ยี่สิบสามนะเป็นเทนนะทุกคนเปิดกล้องครับนัดเปิดกล้องเลยไม่ต้องอายไม่ต้องอายครับเปิดกล้องเลยครับ ทุกคนเปิดกล้องเลยเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันนะ จากโจทย์เขาให้เรามาว่านะครับ
เปิดแล้วครูกล้อง
จากภาพนะสามารถเขียนโซ่อาหาร ได้กี่สายแต่ละสายมีอะไรบ้าง นะแต่ละสายมีอะไรบ้าง
ครูครับหน้าที่เท่าไหร่ครับ
หน้าที่แบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบสามนะส่วนในหนังสือเนี่ยอยู่หน้าที่ อะไรนะ ยี่สิบแปด ยี่สิบสามไอ้สามแปดส่วนในหนังสือเรียนอยู่หน้าที่สามสิบแปดนักเรียนดูข้อมูลตรงนั้นประกอบกันไปนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูจากภาพเห็นไหมจากภาพ ในหนังสือในหนังสือแบบฝึกหัดเนี่ย มันจะมีต้นกุหลาบนะนักเรียนดูตามลูกศรที่ครูอ่านให้ฟังนะมอสดูนะ ต้นกุหลาบผีเสื้อ กบ นกอินทรี นะข้างบนสุดเลยนะครูดูเป็นแถวให้นะแถวที่สองเป็นงู นะแล้วนักเรียนก็ดูลูกศรส่วนแถวสุดท้ายแถวที่สามนะแถวที่สามเป็นอะไรครับ แถวที่สามเป็นข้าวเป็นไก่ เป็นงู นะ แล้วก็มาเป็นแล้วลูกศรสุดท้ายเป็นนกนะเป็นนกนะนักเรียนดูตามหัวลูกศรนะดูตามลูกศร แล้วให้นักเรียนเขียน โซ่อาหารนะให้ได้มากที่สุดได้กี่สายดูสิเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกัน ยกตัวอย่างเช่น โซ่อาหารสายที่หนึ่งใครจะพอบอกคุณครูได้บ้าง นะพวกนี้ดูด้วยนะสายที่หนึ่งนะน้องส่งด้วยมานั่งยิ้ม สายที่หนึ่งด้วยนะครับ ดูสายที่หนึ่งดิ อ้าวให้ทุกคนลองทำสายที่หนึ่งก่อนคนละหนึ่งสายเร็ว
สายขาวครับ
สายที่หนึ่งครับสายที่หนึ่ง
สายขาวครับ
ครูออกจากไลน์ อ้าวสายที่หนึ่งให้เวลา สองนาที สองนาทีเดี๋ยวสุ่มตามเลขที่นะที่อยู่ในนี้นะครูจะเช็คชื่อนะครับเดี๋ยวบอกบอกเลขที่ด้วย อันนี้ป ห้าทับอะไรนะ ทับสาม
ครูให้ทำไงอ่ะ
อ้าว
เขียนตามในภาพเหรอ
ฮะ
เขียนตามในภาพเหรอครู
เออห่วงโซ่อาหารจำได้ยัง อ้าวสมมติโซ่
ยัง
ดูในหนังสือที่มอสหน้าที่สามสิบเท่าไหร่ สามสิบแปดมอสดูในหนังสือสามสิบแปด เปิดไฟหน่อยเร็ว เดี๋ยวหน้ามืดนะ หน้าที่สามสิบแปดโซ่
ครูมันเป็นหน้ามืดอยู่แล้ว
ฮะลืมไปแล้วเหรอ
ก็มันเป็นหน้ามืด
ลืมไปหรือยังโซ่อาหารน่ะ
หน้าที่สามเก้ากับสามแปดเหรอครู
สามแปดสามเก้าสี่สิบดูเลยนะในเรื่องการถ่ายทอดพลังงานหรือโซ่อาหาร ผู้ผลิตคืออะไรฮะถ้าเราสังเกตผู้ผลิตที่ผลิตเนี่ยที่สร้างอาหารเองได้คือ โอ้ตกแน่เลยเนี่ย มัมมัมบอกครูที่ผู้ผลิตที่สร้างอาหารเองได้คือ โอ้ต้องซ้ำแล้ววันนี้ ผู้ผลิตที่สร้างอาหารเองได้คือ
มนุษย์ค่ะ
คืออะไรครับ ใครตอบได้
มนุษย์เหรอครู มนุษย์ครับแล้ว
เออ ใช่หรือ
ผู้บริโภค
เออ
ก็คือเสือ
ผู้ ผู้เทนเทนบอกครูดิผู้ที่สร้างอาหารเองได้คืออะไร
คนเนี่ย
ผู้ที่สามารถสร้างอาหารเองได้คือ
ผู้ผลิต
พูดดังๆไม่ต้องไม่ต้องอายผิดไม่เป็นไรครูไม่ว่า
ผู้ผลิต
ผู้เออเออผู้ผลิตอะมันหมายถึงอะไรที่สามารถสร้างอาหารเองได้
อ่า
หมายถึงเดี๋ยวนะครู
เออเบต้าตอบได้ไหม
พืชอะไรอย่างนี้เหรอ
ครูเหมือนผมคิดได้แต่ผมไม่กล้าตอบนิดหน่อย
ผู้ฟังคุณครูให้ชัดเจนอีกครั้งนักเรียนสังเกตนะ
อู้มีคนบล็อกแชทผมด้วย
ต้นกุหลาบกับต้นข้าวที่
คือน้องเบต้า
ต้นต้นกุหลาบกับ
เบต้าเขาอยากเล่นเปล่า
ข้าวเนี่ยเขาเรียกอีกอย่างว่าอะไรฮะ
เงียบดีแม่หมู
ผู้ฟังครู ผู้ผลิตอาหารเองได้เนี่ยเขาเรียกว่าพืช นะคือพืชทุกชนิดเข้าใจไหม คือไล่ตั้งแต่หญ้า นะจนถึงต้นไม้
เบต้าเบต้าเองบล็อกแชทเขาไง
ขนาดใหญ่ เขาเรียกว่าผู้ผลิตจำไว้นะจำไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าหรือจนกระทั่งต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่ที่มีลูกมีผลที่เราจัดว่าเป็นพืชเนี่ยนะเขาเรียกว่าผู้ผลิต
อ๋อ
เพราะว่าพืชเนี่ยมันสามารถสร้างอาหารเองได้เข้าใจไหมครับพืชเนี่ยมันสามารถสร้างอาหารเองได้
อ๋อ รู้แล้ว เข้าใจครับ
นะทีนี้ ทีนี้เนี่ยในโซ่อาหารหรือการถ่ายทอดพลังงานเนี่ยนะครับการที่พืชจะถ่ายทอดพลังงานให้กับสัตว์ชนิดอื่นๆนะผู้บริโภคอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่เนี่ยนะครับจะต้องมาทำไมฮะมาบริเอ่อ ไอ้ผู้ไอ้ผู้บริโภคอันดับสองเนี่ยมันก็ต้องมากินอะไรครับนักเรียนมาบริโภคพืชถูกไหมครับมันจึงมีพลังงานนะทีนี้ไอ้ผู้บริโภคอันดับสามเนี่ย นะมันก็มากินผู้บริโภคอันดับสองนะครับ ผู้บริโภคอันดับสองเนี่ยครูก็หมายถึง แมลงหรือสัตว์ต่างๆที่กินเฉพาะพืชเป็นอาหาร นะอันนี้อันนี้ครูจะ กำหนดนิยามให้พวกเราฟังเนาะ ก็คือ แมลงหรือสัตว์ต่างๆที่กินเฉพาะพืชเป็นอาหารนะเขาเรียกว่าผู้บริโภคอันดับสองนะแล้วก็ต่อมานะครับ ผู้บริโภคอันดับสองก็คือ อ่าสัตว์ที่กินได้ทั้งแมลงและพืชนะครับมันก็จะเป็นโซ่อาหารอย่างนี้นะยกตัวอย่างเช่นโซ่อาหาร อ่านักเรียนดูจากรูปภาพถ้าคุณครูจะเขียนนะโซ่อาหารโซ่ที่หนึ่งนะ นักเรียนดูจากรูปภาพนะครับในหนังสือแบบฝึกหัดอ่าดูในหนังสือแบบฝึกหัด อันแรกเลยคุณครูยกตัวอย่างนะ ต้นกุหลาบของครูก็จะเป็นต้นกุหลาบ อ่านักเรียนลองเขียนไปดิ ต้นกุหลาบ ต่อไปอะไรจะมากิน ในต้นกุหลาบอ่ะ ผีเสื้อจะมากินอะไรต้นกุหลาบดี ผีเสื้อก็บินมาเลย บินมาเกาะที่ไหน
มา บินมาก่อน
แล้วเกาะตรงไหนดีเนี่ย
เกสรเกสรเหรอครู
ใช่ถูกต้องนะผีเสื้อก็ต้องมากินแล้ว น้ำหวานใช่ไหมผีเสื้อก็มาบริโภคน้ำหวานของเกสรต้น กุหลาบใช่ไหมเราถือว่าผีเสื้อเป็นผู้บริโภคอันดับที่ ที่เท่าไหร่ ที่สองนะ
น้อง
นะต่อไป ทีนี้เนี่ยเพราะว่าผีเสื้อมันกินเฉพาะพืชเป็นอาหารใช่ไหม ต่อไปกบ ผู้บริโภคอันดับสามนะที่จะมากินผีเสื้อครูจะเอาอะไรดีเนี่ย คุณครูเอานั้นเลยกบนะ กบจัดเป็นผู้บริโภคอันดับที่ เท่าไหร่ กบมันกินอะไรเป็น
สาม
เบต้ากบมันกินอะไรเป็นอาหาร
ที่สามครับ
ดูแล้วกบมันกินอะไรเป็นอาหารนะผีต้าเอ้ยเบต้า
โอ้อ๋อ
เออ
ผีเสื้อ
เออกบมันกินผีเสื้อเป็นอาหารเขาก็เรียกว่าเป็นการถ่ายทอดพลังงานที่สามหรือโซ่อาหารไอ้กบเนี่ยมันก็เป็นผู้บริโภคอันดับที่สอง นะ ต่อไป ต่อไป ดูที่มันหมดหรือยังฮะนักเรียนดูตามลูกศรเป็นหลักนะกูจะเอาอะไรมากินกบก็ได้เนี่ยนะ ดูตามลูกศรนะอ้าวกูเอานกเลยนกอินทรีมากิน
แล้วทีมากินแล้วก็งูมากิน
เฮ้ยงูกินนกอินทรีเหรอ
อ๋อผมงูโอ้
เออกูเอานกอินทรีมากินกบเลยเพราะฉะนั้นห่วงโซ่เอโซ่อาหารสายแรกของครูครูก็จะได้อะไรบ้างสรุปให้ครูดิมาวิน
กินไป ปิดไม้ก่อนครู
มีอะไรบ้างของครูเมื่อกี้ได้ฟังเปล่า
ฮะหนูเพิ่งเข้าคุณหนูไปกินข้าวมา
ไอ้ตอบผิดให้เต้นเต่าสามรอบ <laughs> เอามาวินเร็วมีอะไรบ้างของครูมีอะไรบ้างเมื่อกี้
มีกบ
มีปราบดิอันแรกเลยผู้ผลิตก่อนผู้ผลิตมีอะไร
แบบหน้าไหนอะคุณหนูเพิ่งเข้า
อย่าลืมนะอย่าลืมนะต้องเริ่มตั้งแต่ผู้ผลิตก่อนทุกครั้งนะครับ ผู้ผลิตคุณครูออกแล้วก็คือสิ่งที่สร้างอาหารให้กับตัวเองได้ สิ่งสิ่งที่สร้างอาหารให้กับตัวเองได้ก็คืออะไรฮะคือพืชนะนี้คุณเน้นพืช นักเรียนเข้าใจคำว่าพืชนะฮะพืชมีหลายชนิดอันนี้อธิบายให้เข้าใจให้ฟังนะคำว่าพืชมีหลายชนิดนะพืชก็ตั้งแต่หญ้าไปจนถึงพืชที่มันสามารถ มีผลเป็นผลไม้พวกนี้นะครับเขาเรียกว่าพืช พืชคือผู้ผลิตที่สร้างอาหารให้กับตัวเองได้
พูด พืช
นะ เพราะพืชแต่ละชนิดมันสะสมอาหารไม่เหมือนกัน บางชนิดสะสมอาหารที่รากบางชนิดสะสมอาหารที่ลำต้น บางชนิดสะสมอาหารที่ใบ บางชนิดสะสมอาหารที่ผลนะอันนี้เดี๋ยวเราเอาไปลงลึกในเรื่องของ พืชแต่ละชนิดอีกครั้งหนึ่งแต่อันนี้ให้เข้าใจว่าพืชคำว่าพืชเนี่ย
ได้ครับ
คือสิ่งที่มันสามารถสร้างอาหารเองได้ นี่คือความความพิเศษของพืชนะ พอพืชสร้างอาหารเองได้ปุ๊บมันก็จะมีการถ่ายทอดพลังงานต่อไปเรื่อยๆนะครับ นะก็คือพูดง่ายๆมีการกินต่อกันเป็นทอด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 ไปนะ ถ้าเราไล่เรียงมาก็คือ สัตว์ที่กินพืชเท่านั้นที่เป็นอาหารนะหรือสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร จนถึงสัตว์ที่กินสัตว์เป็นอาหารก็คือสัตว์เล็กกินสัตว์ใหญ่ไปเรื่อยๆนะสัตว์ที่แรงแข็งแรงกว่าก็จะกินสัตว์ที่อ่อนแอกว่าที่เป็นอาหาร นะ ของครูยกตัวอย่างนะ สายแรกสายที่หนึ่งนะมาวินหายไปไหนเปิดกล้องเลยนะเปิดกล้องเลยภูมิอันดานะยกเว้นที่นักเรียนที่ โน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์ของนักเรียนที่ไม่สามารถเปิดกล้องได้นะ พวกที่อยู่ในห้องส่งนะนักเรียนทำโซ่อาหารนักเรียนสังเกตลูกศรเป็นหลักนะลูกศรมันชี้ไปทางไหน ในภาพเนี่ยนะทั้งในห้องส่งและในทางบ้านนะครับพืชมันมีอยู่สองชนิดนะเขาให้เราเขียนโซ่อาหารให้ได้มากที่สุดโจทย์ก็บอกอย่างนี้ มันได้กี่สาย นะ กี่สาย ฮาราเมลเห็นไหม กี่สายเราเราก็ต้องเริ่มจากพืชไปก่อนนะครับจากพืชไปก่อน นะ อ่ะซูมครูเหลืออีกสิบนาทีนะ ยกตัวอย่างสายที่หนึ่งนะสายที่หนึ่งครูยกตัวอย่างแล้วนะ ผู้ผลิตของครู ก็คือ ผู้ผลิตของครูก็คือต้นกุหลาบ ผู้บริโภคอันดับสองของครูก็คือผีเสื้ออันนี้ครูเน้นเน้นที่มันกินเฉพาะพืชเป็นอาหารก่อนนะ นี่นะ
มีแฟ้มไฟล์งาน
เดี๋ยว ผมคุยในมัน เครื่องนู้นมัน พังเลย
แป๊บหนึ่ง
รอยืนยันตัวตนหน่อยเนี่ยหลุดหมดเลยต้องสมัครกัน
อ๋อสไลด์ครูวินัยก็มีนะคะใช่ไหม หนูเคยโหลดไปให้แล้วนะแต่ว่า หนู ลบไปแล้วแต่แป๊บนึงโหลดมา เด็กๆเขียนห่วงโซ่อาหารเลยนะคะไล่ห่วงโซ่อาหารซิในแบบฝึกหัดขั้นที่หนึ่งเนี่ยข้อสามเนี่ย มันมีแบบเอ่อมันมีห่วงโซ่อาหารอะไรบ้าง นะคะ
หนังสืออยู่หน้า
อยู่ในแบบฝึกหัดนะลูก หน้าที่ยี่สิบสามที่ครูวินัยสั่งเป็นการบ้านใช่ไหม
นี่เดี๋ยวส่งท้ายชั่วโมงนะนะนะ อันนี้เราบอกผู้ผลิตเนี่ยต้องเลือกแต่พืชตลอดพืชนะแต่ไม่ได้พืชเป็นหลัก นะค่อยดูก่อน เปลี่ยนเป็นพืชหลักคำว่าพืชก็คือต้นกุหลาบต้นข้าวต้นหญ้าต้น
ไล่ซิอ่ะให้เวลาให้เวลาไล่เลยเร็วๆค่ะ
นี่คือตามต่อ
เขียนให้ครบทุกสายนะสายที่หนึ่งเช่นอะไรคะ
เออ นะ นี่ครบแล้วนะ ดูตามลูกศรนะครับ
ต้นกุหลาบแล้วก็ไปอะไรคะผีเสื้อใช่ไหมผีเสื้อกินกุหลาบเสร็จแล้วกบกินผีเสื้อแล้วก็เป็นไปหานกอินทรีใช่ไหมคะห่วงแรกเนาะห่วงต่อไปจะเป็นอันไหนหนูไล่ซิ
ดูตามลูกศรนะครับ อันนี้คือโซ่อาหารสาย โซ่อาหารสาย เออ ดูตามลูกศรอย่างเดียวนี้ดูตามลูกศรก็คือนี่นี่นะ
ไล่ให้ครบค่ะว่ามันได้กี่สาย นะคะได้กี่สาย
ต่อไป
ไล่ห่วงโซ่อาหาร
นี่ นี่ก็ฮะอะไรฮะ เออ ดูที่ไหน โอ้นะนี่ดูตามลูกศรเลย อะไรมากินข้าวเนี่ย ไก่นะตัดไม่ได้คือไก่นะไก่ปุ๊บข้าวปุ๊บ
กุดาครับผมเพิ่งมา เมื่อกี้เน็ตมันค้าง
เออนะนี่อะไรกินข้าว
เน็ตมันค้างตอนนี้ครูกำลังให้นักเรียนทำอะไรคะห่วงโซ่อาหารนะห่วงโซ่อาหาร
ดูตามลูกศรเป็นหลักนะครับ
หน้าที่ยี่สิบสามใช่ไหมครับครู
หน้าที่ยี่สิบสามค่ะไล่ห่วงโซ่อาหารดูซิ
คุณจำไว้นะ อย่างแรกเลยคุณผู้ผลิตนักเรียนจำเลยคือผู้ ผู้ผลิตเกิดมา ผู้ผลิตเกิดต่างกันได้ ไม่อดตายทั้งนี้มันมีไม่รู้ มันยืนอยู่อย่างเงี้ยตลอดมันจะตาย เขาทานอาหารได้ไหม ที่จะใช้พลังงานใช่ไหมแต่ที่เรากินจากที่ดูดมาแล้วมาใช้เป็นสารอาหารในร่างกายแต่พืชมันยืนอย่างเงี้ยมันดูดน้ำมันใช้แสงในการสังเคราะห์ แสงเก็บอาหารต้นมันสามารถทำอาหารได้ ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องจากพืชเป็นผู้บริโภคเอ้ย ผู้ผลิต เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่ไปนะบริโภคพืชอาหารเรียกว่าเป็นผู้บริโภค ไล่มาตั้งแต่สัตว์ที่กินเฉพาะพืชเป็นอาหาร สัตว์มีสองประเภทนะสัตว์กินได้กินพืชเป็นอาหารและสัตว์ ที่กินทั้งพืชและสัตว์ ในแบบงานให้เรียนดูตามลูกศรเป็นหลักนะดู สอง
สร้างโฟลเดอร์ให้ค่ะ
อ่าดูโต้ ดูได้ไหม ได้ ได้หมดบอกเลยห้า ห้า ดูตามลูกศรเป็นหลัก นะครับ เพื่อ เพื่อ กบอะไรมัน แหกบอะไรคือกบครับ อยากกินกบ เอองู อะไรคืองูครับ เออ นี่ได้ เพื่อกบ นก อ้าวเบต้ามาแล้วกูดาวขึ้นให้แล้ว อ่านักเรียนดูนะจากภาพเนี่ยนักเรียนสังเกตใช่ไหม ในภาพนักเรียนจะเห็นต้นอะไรครับ ต้นมะละกอ
ต้นกุหลาบ
ต้นเอา
ต้น
ไหมกับ
ต้นกุหลาบเป็น ต้นกุหลาบเป็นอะไรครับ
เป็นผู้ผลิต
เป็น ผู้ผลิตครับผู้ผลิต
ผู้ผลิตนะเป็นพืชหรือผู้ผลิตนั่นเองกับต้นอะไรต้นหนึ่งครับเขาเรียกว่าพืชชนิดนี้เขาเรียกว่า
ข้าว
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 ต้นข้าว
ข้าวก็เป็นพืชจัดว่าเป็นผู้ผลิตนะ
ผลิต
นักเรียนสังเกตลูกศรเห็นไหมปึ๊บมา อะไรมากินต้นกุหลาบครับสายที่หนึ่งก่อนเลยโซ่อาหารสายที่หนึ่ง
ผู้บริโภค
เออผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งดีมากเบต้า
ลำดับที่สอง
อานักเรียนเขียนไปผู้อันดับ โซ่อาหารแถวแรกนะจะเป็นผีเสื้อ
เสื้อ
นะ
โอเคผมเขียนไปแล้ว
นะหนังสือนักเรียนมีนะครับอ่ะดูเดี๋ยวครูขึ้นไอ้นี้ดีกว่า อ่าเวลานักเรียนตอบนะ โซ่อาหารได้แก่เวลาตอบนะตอบให้เป็นลักษณะวิชาการหน่อยนะอ้าวดูเห็นไหมครับเดี๋ยวครูขยายก่อนทั้งในห้องส่งและทางบ้านเลย ขออนุญาต เตรียมเทคนิคแป๊บหนึ่ง สักยี่สิบอ๋ออุ้ย
กลุ่มรถ
นักเรียนเห็นนะครับ
ผู้บริโภค
เขียนว่าโซ่ เห็นไหมบ้านเห็นไหมถ้าตัวเล็กไปบอกคุณครูนะครับ โซ่ อาหาร อาหารโซ่อาหาร
แล้วก็
ได้ ได้แก่ นะครับ โซ่อาหารสายที่หนึ่งเราเขียนไป นะตรงนี้แก้เลย โซ่ กูจะบอกให้หนึ่งสายก่อนนะ เดี๋ยวพวกเรามาแชร์กันว่าใครได้สายอะไรบ้างนักเรียนดูเป็นสายไว้โซ่
โอเคครับ
อา
อืม
หาร สาย ของครูนะครูได้สายที่หนึ่งนะที่
หนึ่ง
หนึ่ง นะของครูในนะครับ คือของครูก็เขียนไปเลย คือ อะไรก่อนเลยครู
หลับ
ต้นกุหลาบนะดูสายที่หนึ่งนะต้นกุหลาบนะครับ
สายที่สอง
เห็นนะ ต้น กุหลาบ นะ เดี๋ยวกูหาลูกศรแป๊บนึง
เอ้ยเดี๋ยวดิไม่ใช่ว่ะ มันกิน ไม่ใช่ ผีเสื้อ ผมคิดมาอยู่นี่